มาส่องสเปค Indian Sport Chief Cruiser ตัวแรงคันนี้กัน บอกเลยว่าหล่อเท่มาตั้งแต่เกิด เพราะเขาแต่งโม่งทรง Club Style มาให้พร้อม เครื่องยนต์ Thunderstroke หนึ่งร้อยสิบหก V-Twin สอง ลูกสูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ท่อไอเสียแบบคู่ crossover ถังน้ำมันขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง ลิตร โช้คหน้าหัวกลับจาก เค วาย บี โช้คหลังคู่จาก Fox Piggyback เอ บี เอส หน้าหลัง เบรกหน้าเป็นดิสคู่ Brembo Caliper สี่ สูบ เบรกหลังดิสเดี่ยว Caliper สอง สูบ ใส่ยาง Pirelli Night Dragon ทั้งหน้าหลัง ยางหน้าขนาด สิบเก้า นิ้ว หนึ่งร้อยสามสิบทับหกสิบ ยางหลัง สิบหก นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบทับหกสิบห้า ไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี รอบคัน ใช้กุญแจ keyless มีช่องชาร์จ ยู เอส บี กับ สิบสอง โวลต์ หน้าจอเรือนไมล์กลมแบบทัชสกรีนขนาด สี่ นิ้ว มีแสดงสถานะของรถพร้อมเชื่อมต่อบลูทูธได้ Riding Mode ก็มีให้เลือกถึง สาม แบบ Sport Standard Touring ทั้งหมดนี้รวมมาแล้วในราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นสีดำ Black Smoke นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรถจริงได้ที่ DOM Delight of Motorcycle กันได้เลยค่ะ